สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Grandista นะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน Grandista ของ Songoku นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับ เวอร์ชันแรกเรารีวิวไปแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Songoku นะครับ ในท่าปล่อยพลังขึ้นเตานะครับ มุมบนก็จะเป็น DRAGON BALL Z นะครับ มุมนี้จะเป็นบันเทสโตเนาะ อ่า แล้วก็จะเป็นงาน Grandista นะครับ ตัวนี้ Grandista Songoku สองนะครับ อันนี้ อ่า มุมนี้จะเป็นบันไดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปขาวดำนะครับ นี่ตัดออกมาเป็นสีขาวดำ ด้านบนกับด้านล่างจะมีคำว่า Grandista อยู่นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นรายละเอียดของงานเนาะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับผม ด้านข้างด้านนี้จะมีรูปของตัวโมเดลเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นหมอกๆหน่อยนะครับ พื้นหลังเป็นสีดำนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านบนครับ ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์แมวทองเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อตเจแปนนะครับ เป็นงาน Grandista นะครับผม บันเทสโตนะครับ DragonBall ซีรีส์นะครับ เป็นลาย DragonBall เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่มีตัวโมเดลอยู่ด้านในกล่องน้ำตาลนะครับ นี่เปิดมาแบบนี้ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีฐานนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขา อันนี้จะเป็นตัวเนาะ แล้วก็หัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลย แกะออกมาแล้วนะครับ แต่ละส่วนก็จะมีบับเบิ้ลห่ออยู่แบบนี้นะครับผม นี่ นี่มีอยู่สี่ส่วนด้วยกันเนาะ โอเค เรามาดูฐานกันก่อนนะครับ ฐานตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวแรกเลยนะครับ นี่เป็นฐานสีขาวเนาะ แล้วก็เอาไว้รองเท้าตรงนี้นะครับ นี่เป็นฐานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นส่วนขาครับผม นี่ ส่วนขาก็น้ำหนักเหมือนเดิมครับ หนัก แล้วก็ลงสีธรรมดานะครับ ลงสีปกติเลยนะครับ ไม่มีเล่นสี ไม่มีไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ลงสีธรรมดาเนาะ แต่ว่าลงสีสวยอยู่นะครับ ตรงช่วงรอยพับของกางเกงนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนตัวกับแขนนะครับ ก็อยู่ในท่าปล่อยพลังขึ้นเต่านะครับ นี่กล้ามลงกล้ามเนื้อนี้ก็ทำสวยเลยนะครับ นี่แต่ว่าไม่ได้ลงไฮไลท์เนาะ ไม่ได้เล่นสีนะ นี่เสื้อข้างหลังด้านหน้านะครับ เราก็มาดูส่วนหัวกันนะครับผม โอ้โห ส่วนหัวนี่แบบทำสวยเลยตัวนี้ หน้าคมมากครับ ชัดเจนจมูกปากตานะครับ นี่ นี่สวยงามทีเดียวนะครับ ผมก็เป็นเหลืองทองนะครับ อันนี้ ไม่มีไล่สีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ลงสีสวยนะครับ หน้ากับหัวนี่ลงสีสวยเลย โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย อืม นี่สวย ต่อหัวนะใส่เข้าไปแบบนี้ สำหรับฐานนะครับ ฐานก็เอามาใส่กับขาข้างนี้นะครับ นี่ครับผมฐานก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่สวยงามทีเดียวครับ ตัวนี้สำหรับลาย Grandista นะครับสำหรับคนที่ชอบตัวใหญ่ๆครับ น้ำหนักดีๆนะครับ ก็ต้องลายนี้เลยครับ เดี๋ยวผมเอาตัวแรกนะครับ Grandista Songoku นะครับ ตัวแรกมายืนเทียบกันให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับ นี่มีสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ